ให้เสียงพากย์นรกโดย NAM SUNNY
ไอ้หลังลังตื่นเร็วเข้าลุกเข้าลุกเข้า ลังองค์หญิง เอออุ๊ยแล้วบึกจัง ลังเจ้าหญิงหายตัวไปและเราต้องการนายท่านธรรมชลาผู้ฉลาดส่งฉันมาให้เธอไปคุยกับเขาสิ
เหนื่อย ไอ้หลังเจ้าหญิงถูกจับตัวไปไว้ปราสาทสเตลเอ็นเนี่ยมีเพียงผู้กล้าและฉลาดอย่างคุณเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้นะเพราะเหตุนั้นฉันจึงมอบโล่แห่งวีรบุรุษให้กับนาย สายแป๊บ เออไม่เจ็บใช่ไหม นี่เป็นภารกิจที่เต็มไปด้วยอันตรายดังนั้นฉันถึงมอบของขวัญให้กับนายนายรู้สึกว่าในใจมีความกล้าความบริสุทธิ์นั่นไหมซึ่งมีแต่ที่โลกที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะมีมันและมันก็คือเหตุผลที่ฉันต้องให้นาย
อืม ใช้ยังไงวะเนี่ย อืมกูเริ่มรำคาญแล้ว อืมยัดเกินกูใช้ไม่เป็น เอาคืนไป อืมกูใช้ไม่เป็นกูไปละ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะไอ้แก่
เฮ้ยลังดูนี่สิดาบไหมล่ะ
โอ้ใช่แล้วนะมันดาบเหรอ พวกเขาบอกว่าดาบวีรบุรุษที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นคุณจะพบได้ที่ด้านหุบเขาตรงนั้น แต่เพื่อไปถึงจุดตรงนั้นคุณต้องมีอุปกรณ์ที่ยึดได้สนใจเปล่าฉันยินดีที่จะมอบของนี้แก่นายแต่ฉันอยากให้นายตอบแทนฉันเล็กๆน้อยๆเพราะได้ลูกชายฉันป่วยหนักเมื่อไรฉันต้องการใครสักคนที่ปีนป่ายไปโชว์ ช่างแม่งครับงอไปเถอะเลย
อืมใช้ยังไงยิงให้เหรอดึงแม่ง
อืม
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคไอ้หลังมึงดึงดาบออกจากหินได้เลย
อืมอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โอ้ยหลังมันไม่ใช่ดาบเออดาบดาบกูบอกให้ดึงดาบมันออกมาไงไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ช่างแม่ง
อืมยัดใส่กระเป๋าดึง
โมแมนละบักหลังมึงดึงผิดหรอกมึงต้องดึงออก
อืมเรื่องมากกว่านี้
โอ้จีบหายเดือหากูเลยมัน โอ้ขอบคุณมากไอ้หลังที่ช่วยกูนายคงจะคิดดีแล้วเจ้า
เดินต่อ
ทำดีลังตอนนี้เรากำลังจะเริ่มภารกิจอันตรายและยากลำบากของพวกเราเพื่อไปยังปราสาทแต่ก่อนอื่นเราต้องผ่านทางนี้กันก่อนนะหลังหลังเออหยุดก่อนหลังหลัง
จับ จับ จับไม่ได้ จับไม่ได้ จับ
หลังฟังกูก่อนนะหลังฟัง
จับไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ไงจับไม่ได้
กูบอกกูบอกให้มึงอยู่ไอ้เหี้ย
งอนแล้ว
ช่างแม่งไปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางทางยกไม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่กดเอ้ย กดขึ้น เอ้ยอืมเจอกัน เออเออแม่งยากกันเลยคว้างทิ้งดึงแม่ง คว้างเหมือนไม่มีใครเคยเออ ไอ้ลัดแม่งเหมือนทุนยาง เอ้ย
โอ้ วันนี้รัง ฉันคือนางฟ้ามหัศจรรย์แห่งทะเลสาบและฉันก็
พูดอะไรจะแจะรำคาญมึงก็ไม่ให้พ่อฟังไอ้ อืมเอออืมเออ
ได้เวลาแล้วตายสลัง
อืม
จ้า
มึงอะ
ชิบหายแล้ว
จัดเหมือนหมวกกันน็อก ปีจะเป็น ยินดีต้อนรับนั่นหลัง
ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทสโตนไทม์
แล้วข้าก็คือเจ้าของปราสาทแห่งนี้ของสโตนถาม
กูขี้เกียจฟังไอ้เหี้ยมึงบ่นกูเนี่ยไปเลยไป
อ่ะ แม่งเอ้ย
ทำดีมาก คุณเอาชนะบอสตัวร้ายได้ และตอนนี้เราจะต้องรีบไปช่วยเจ้าหญิงแล้ว แต่ต้องระวังหน่อยนะ กับดักมันเยอะมากๆเลยล่ะ
กูรำคาญมึงไอ้เหี้ย
วันนี้แม่สาวน้อย
หมดประโยชน์แล้วไปเลย
โอ้ ทำไมไม่มาสักทีนะเก้าโมงแล้ว
ขวางทางไปเฮีย
โอ้ล่างคุณมาที่นี่มาช่วยฉันแล้ว และคุณก็ทำภารกิจได้สำเร็จเยี่ยมมากเลยและนี่ก็คือตาแห่งความสำเร็จ
อืม อื มกินได้ปะ
และคุณรู้ไหมว่าวันนี้หมายถึงอะไร หลังนั่นหมายความว่านายเป็นฮีโร่ คุณจะได้เอากับฉันเข้าใจไหมลัง ขอบคุณมากครับเจ้าหญิง กูจะได้มีเป็นเจ้าหญิงแล้ว เอาแล้วเนาะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละครับผมก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปต้นฉบับอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะจ๊ะ